นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีย้ำว่าการปรับครม.ในครั้งนี้นะคะมีขึ้นเพื่อทำให้เกิดความลงตัวหลังจากที่ทำงานได้ระยะหนึ่งเพื่อนำบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาช่วยงานฟื้นฟูประเทศและกระตุ้นเศรษฐกิจ จึงไม่ได้เป็นการต่างตอบแทนตามที่หลายฝ่ายนั้นวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับงานจึงขอให้ประชาชนนั้นสบายใจได้ค่ะ
เราทำงานมาระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ หลังจากที่ทำงานไปเรารู้ว่าขณะขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของระยะเวลาของการฟื้นฟูก็เลยปรับครม.เพื่อความลงตัวค่ะแค่นั้นเองค่ะไม่มีประเด็นอื่นผมขอให้ครม.ชุดใหม่ได้ทำงานก่อนนะคะค่ะก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจค่ะว่าทุกอย่างเนี่ยก็เราเองเราพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็เพื่อที่จะต้องการที่จะให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้เดินหน้าไปแล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่เราจะมาเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็เร่งในเรื่องของผลักดันนโยบายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนค่ะ
ด้านนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้านก็เห็นว่าเหตุผลของนายกรัฐมนตรีเป็นเพียงข้ออ้างเพราะคนที่ทำงานไร้ประสิทธิภาพกลับไม่ถูกปรับออกจึงเป็นการต่างตอบแทนทางการเมืองอย่างชัดเจนซึ่งบางกระทรวงคงมีใบสั่งพิเศษค่ะ
เหมือนกับลักษณะเห็นรัฐมนตรีตำแหน่งรัฐมนตรีเนี่ยเป็นเก้าอี้ดนตรี แล้วก็ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนผมเชื่อว่าครั้งนี้ ไม่ใช่การปรับครม.ครั้งสุดท้าย ถัดจากนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็จะมีการ สับเปลี่ยนหมุนเวียนอีกโดยเป้าหมายเดิมเพื่อตอบแทนในทางการเมืองมากกว่าการมุ่งเน้นในเรื่องของ ประสิทธิภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราดูรายชื่อคนที่อยู่ได้และคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ที่จะปรากฏในครม.ชุดใหม่เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่าล้วนแล้วแต่ต้องมีเส้นสาย
ขณะที่นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าการปรับครม.ในครั้งนี้เป็นการโยกย้ายตามความเหมาะสมแล้วนะคะและหน้าตาของครม.ชุดใหม่ก็ดีกว่าเดิมเหมาะสมกับงานมากขึ้นส่วนกรณีการแต่งตั้งนางลินินีนั้นก็คงจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนค่ะ
คงโยกตามความเหมาะสมนะครับหลังจากได้ทำงาน มากันห้าเดือน ก็คิดว่าต้องพิจารณาตามความเหมาะสม ซึ่งเป็นอำนาจของนายกที่เขาต้องพิจารณา คงไม่หรอกครับ ดูความเหมาะสมมากกว่า
ถ้าดูแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้างคะส่วนตัว
ไหนฮะ
ส่วนตัวดูแล้วหน้าตาครมเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าดีขึ้นนะ คนเหมาะกับงานมากขึ้น
อย่างนี้เสถียรภาพของรัฐบาลจะมั่นคงยิ่งขึ้นไหมคะ
ก็น่าจะดีขึ้นนะ
ในส่วนของคุณนลินีเอง ที่บอกว่ามีติดแบล็คลิสต์ของอเมริกาตรงนี้มันจะส่งผลยังไงต่อ
อันนั้นเป็นเรื่องเรื่องของข้อเท็จจริงก็ต้องตรวจสอบ
ขณะที่บรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ถูกปรับไปนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าเปิดเผยหลังจากที่เข้ามาเก็บของใช้ส่วนตัวภายในห้องทำงานนะคะว่าการปรับเปลี่ยนครม.ในครั้งนี้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่รู้สึกหนักใจกับการเข้ามารับตำแหน่งใหม่เพราะเป็นสายงานที่ถนัดอยู่แล้วค่ะ
ก็ไม่หนักใจนะครับอย่างน้อยที่สุดก็มั่นใจว่า งานเดิมที่กระทรวงสาธารณสุขทำไว้ เราจะทำให้ไม่ ไม่ได้ต่ำมาตรฐานนั้น แต่ก็จะตั้งใจว่าจะต้องมี งานที่สร้างสรรค์เพิ่มเติมขึ้นมาให้เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาให้เห็นในช่วงที่เข้าไปทำงานครับ
ตั้งคดีครั้งนี้เนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าคุณศักดาคงเพชรก็ยอมรับเองว่าได้เดินทางไปพบคุณทักษิณจริง
ผมผมก็ยังเชื่อ
ส่วนบทบาทในสภาที่ต้องรับผิดชอบในคณะกรรมการวิปรัฐบาลนายแพทย์สุรวิทย์ก็ระบุนะคะว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของนายกรัฐมนตรีว่าจะมอบหมายให้ผู้อื่นมารับหน้าที่แทนหรือไม่ซึ่งหากไม่มีใครมารับตำแหน่งก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ต่อไปค่ะ